เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ ale and tale Tavern นะครับก็เดี๋ยวใน part นี้เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงร้านกันนิดนึงนะครับตั้งแต่อยู่มาก็ยังไม่ได้เพิ่มอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มีแค่รูปภาพที่ได้มาระหว่างทางออกไปทำ quest นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็หัว หมีแล้วก็หมาป่าแล้วก็ หัวแตนนะฮะ มาประดับแล้วก็มีรูปปั้น อะไรวะรูปปั้น warrior นะฮะ ที่ได้ระหว่างทางมานิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของเข้าร้านแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาจัดร้านกันใหม่ดีกว่าแล้วกันเพราะตอนนี้เรามีทุนอยู่ 3,000 เดี๋ยวไปหาของเพิ่มแป๊บนึงตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้วไม่รู้ว่าจะได้เปิดร้านหรือเปล่านะฮะถ้าไม่มีเงินทุนก็อาจจะเปิด ไอ้ถัง ไอ้วางถังไอ้ฐานวางถัง ที่ต้องซื้อเพิ่ม มันไม่รู้ว่าใส่ได้กี่อันเดี๋ยวเอาไปอีกก่อนแล้วก็ ซื้อถังใส่ พวกบีพวกอะไรด้วย นี่ถังเปล่าๆ2ถังแล้วก็ แก้ว เพิ่ม จาน แล้วก็ที่ใส่ด้วยครับ ที่วาง นี่ ลำโพงอะไรเราเอามาหมดแล้วทั้งหมักทั้งอะไร โอเค เดี๋ยววางของที่เรา ซื้อมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลืมมาตัวมาเฮ้ยวางได้แค่2โอ้พอดีเลยซื้อถังมา2ถังพอดี เดี๋ยวไปหมักของเพิ่ม อันนี้องุ่นเฮ้ยองุ่นน่าจะไม่มีงั้นหมักทำเบียร์เพิ่มดีกว่า อันนี้ใช้บาเล่10นี่หมักเราจะทำเบียร์กัน แล้วก็อันนี้น้ำ5แล้วก็ฮอป มีหรือเปล่าหรือต้องไปซื้อ รู้สึกว่าจะทำเบียร์ครั้งเดียวนะ โอเค เหลืออยู่ นี่คราวนี้ก็เหลือแค่เหล้าขาวบาเล่เท่านั้น เดี๋ยวไว้ทางหมุนวางก่อน ที่วางจาน จานเราไว้ในส่วน ตรงนี้แล้วกัน ทำอาหาร นี่ วางโบ๊ะก็ให้ แล้วก็ที่วางแก้วอุ้ยตรงนี้ได้เปล่า ไม่ได้แฮะ มุมนี้มันสูงเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยซื้อมาอีก โอเค แถวนี้มีเหลืออยู่ อย่าเพิ่งไปซื้อเยอะ เสร็จแล้วโอเค หมักเลย ไม่เบียร์1ถังครับ ที่รออยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอะไรเพิ่มเติมก่อน ซื้อของมาทำเดี๋ยว ซื้อเมล็ดผักมาปลูกด้วย ใช่
Traveler.
คือบางทีมัน แครอท ไอ้ข้าวบาเล่ไม่ต้องก็คือมีเยอะองุ่น กับแครอท ช่วงนี้แครอทกับองุ่นนี่แบบราคาแพงอยู่เฮ้ยเดี๋ยว ข้าวโพดรู้สึกว่าจะมีส่วนผสม เอามาด้วย แล้วก็ไอ้นี่บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำเพื่อให้เร่งการเจริญเติบโตอีก จัดมา ตอนนี้ต้นทุนเราเยอะนี่โต๊ะกลมมันนั่งได้กี่คนอะ ซื้อมา2ที่แล้วก็หีบเก็บของด้วย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดผักไปปลูกรวมกันไปเลย คือไม่ต้องปลูกทีละอย่างเฮ้ยอะไรถังแตก เฮ้ย เดี๋ยววางไอ้หีบก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ หีบ มีที่ว่างไม่เยอะเลย เฮ้ยไปในห้องนี้ดีกว่า โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปค้อนซ่อม อ๋อในตัวไม่มีค้อนเลยเนี่ย เอาไอ้นี้ค้อนนี้จะพังเอาค้อนนี้มา ไอ้ถังแตก เบียร์หกหมดเลยมั้งเนี่ย3ที่ด้วยกัน เอา <laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จเลย มันพังซะแล้ว ใจเย็นพวก เดี๋ยวก็ไม่ได้กินเบียร์กันพอดี เอาละเรียบร้อยทีนี้ก็เบียร์ก็เดินทางได้ต่อ งั้นปลูกทีละอย่างเลยแล้วกันโอเค องุ่นจัดก่อนเลย ถ้ามันโตแล้วเราก็มาเก็บใส่ลังไว้ใช่ เอาละแล้วก็เดี๋ยวลองบัวก่อน บัวรดน้ำที่เร่งการเจริญเติบโต เฮ้ย มันดีกว่าปุ๋ยเหรอ มันดีกว่าหรือเปล่า ถ้าใส่ปุ๋ยด้วยก็น่าจะแบบ โตเร็วอะแบบ ได้ตอนนี้เลย เดี๋ยวลองใส่ด้วยเอาปุ๋ยใส่ด้วย ตอนนี้ยังไม่ลดเลยฮะ โอ้แค่รดน้ำไม่เฉยก็เร็วแล้วครับ เดี๋ยวเอาปุ๋ย ปุ๋ยด้วยปุ๋ยด้วย นี่ เร่งแบบคูณ2หีบมันวางข้างนอกได้หรือเปล่า เฮ้ยวางไม่ได้เงี้ย
Day to you.
โอ้เสียดายเลยว่าจะเอาไว้เก็บผักอยู่ งั้นซื้อมา วางไว้ด้วยกันเลย นี่ไว้เก็บถัง อ้าวเบียร์ได้แล้ว วางไว้อีกเอ้ย4ถังเต็มๆตอนนี้ เราพร้อมขายทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวไป บดองุ่นไว้เอ้ยมีองุ่นกับแครอท เอาองุ่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยงั้นก็ไอ้องุ่นกับพวกผักไว้ตรงนี้ แอปเปิลนี่น่าจะไว้ใน ส่วนไหนดี เดี๋ยวเราแบบต้องหาที่แยกใส่ฮะ คัดแยกก่อนพวก ข้าวโพดหรืออะไรไว้ โซนนู้นองุ่น แครอท ไข่ไก่เห็ดอะไรไว้แถวนี้แหละ มีไว้นี้ให้หมดเลย เอาละทีนี้มันก็เหลือโต๊ะกลมที่ยังไม่ได้วาง ระวางไว้ในโซน นี้แล้วกันนี่ ทางเดินไปเดินมา โอเคคงไม่ขวางนะน่าจะ เดินได้โอเค ตรงส่วนนู้นเราก็ ยังไม่มีทุนตัวนี้เหลืออยู่300เดี๋ยว300นี่เอาไปซื้อขวานแล้วกันเพราะว่าขวาน น่าจะต้องเอาไปฟาร์มของ
Greetings, traveler.
เราจะออกตามหาวัตถุดิบกัน ซื้อขวาน เหลือตังค์อยู่100 เดียว ผมจะไปซื้ออะไรได้ โอเค รับออเดอร์ตรงนี้ไปส่งด้วยเปล่า คือผมอยากได้ ขาคางคกเพิ่ม เพื่อจะมาทำอาหารเพื่อจะเปิดร้านกันต่อ โอ้โหแต่ว่า ไม่น่าจะต้องไปฟาร์มแล้วมั้ง ไข่โคตรเยอะ เมนูหลักเลยต้มไข่ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ที่ไข่ต้ม ไปขายก็ได้ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เราฆ่าไก่แล้วก็เอา ไปทำไก่ทอดเดี๋ยวนะ ไก่ทอดคือผมก็อยากทำนะแต่ประเด็นคือมันต้องใช้เห็ดมรกตอะโคตรเยอะเลย ไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีเท่าไหร่ลงเตรียม ไข่ โอเคเอาน้ำไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอไก่ ไปด้วยสัก เอาไปหมดนี่แหละเอ้ยเอา คอสหมดโอเคเหลือไป2ตัว ให้มันออกไข่ ขยายพันธุ์ต่อ ตอนนี้เราไปดูในโรงเตี๊ยมก่อนว่ามี ของที่จะพอเปิดร้านหรือเปล่า ไม่อยากไปหาของเพิ่มอยากทำไก่ทอด ขอเห็ดมรกต มีหรือเปล่า โอ้โหมีหนึ่งที่ อยากได้ก็ต้องไปฟาร์ม เอานี้ออกมาแล้วก็ เฮ้ยมีซุปปลา นี่ไงอีก จานไปเสิร์ฟรอได้ปะ เราจะวางจานไว้เลย นี่ วางไว้วางไว้ ไข่ต้ม เอาละแล้วก็ไปดูเมนูก่อนเปิดไปแล้วก็ทำร้านไปดีกว่า โจ๊กบาเล่มีอยู่3ที่ เสียงอะไรเสียงซอมบี้นี่วะ โอ้2ตัวบุกร้าน อุ้ยใจเย็นพวก เดี๋ยวร้านตัวพัง โอ้ดีนะมัน ทำร้ายของไม่ได้อะ โอ้โหต้องจ้างยามไหมเนี่ย ซอมบี้ตัวเป็นเปรน โอ้เอาเรื่องไงเฮ้ยไอ้นี่โคตรเยอะเลยไอ้เค้กข้าวบาเล่อะ เดี๋ยวเรามี โหลบได้เพิ่มไปก่อน นี่ มันใช้ข้าวโพดแล้วก็ถังน้ำ แล้วก็ข้าวบาเล่โอเค ข้าว กับข้าวโพด เฮ้ยวัตถุดิบไม่เยอะ แต่หายาก <laughs> โอเคอบไปแล้วก็ อันนี้เราจะเอาเป็นไข่ ต้มน้ำก่อนหนึ่งที่อันนี้เอาเป็น ซุปปลาแครอท5ใช่ไหม ปลาเรามีพอดีเลยแล้วก็ ใส่ไป ซุปปลากับแครอท โอ้แครอทก็เยอะ อันไหนทิ้งเมื่อกี้ไอ้นี่ ไข่ต้ม แล้วก็เอ้ยนี่ก็ได้แล้ว โอเคเปิดร้านได้ เบียร์องุ่นมีครบ เค้ก เอ้ยไอสเต็กหมู โอเคมีอยู่ ของหมดเดี๋ยวเราค่อยแจกจ่ายกันออกไปเอาละฮะร้านเปิดแล้วที่นี่ เราจะปั๊มเวลกันเลยยาวๆ อันนี้ซุปปลา แครอทเอาละฮะเรียบร้อยแล้วกู เอา พัง ยังทำไม่เสร็จเลยพังซะละ เอาละเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อน หน้าไม้เนี่ยธนูเบ็ดตกปลา มาแล้วลูกค้ามาแล้วหนึ่งท่านเอาอะไรครับเอาเดี๋ยว เราเก็บมาก่อน เฮ้ยไข่ อันนี้เมล็ด โอ้ปลูกข้าวโพดไว้ เดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดแล้วก็มาปลูกดีกว่า อุ้ยลูกค้ามาพอดี เดี๋ยวเราต้อนรับลูกค้าก่อนแล้วกัน ซุปปลา เดี๋ยวถ้วยชามเราก็ไปเก็บ เดี๋ยวผมมาเก็บนะครับเดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดก่อน เก็บแล้วก็จะได้ปลูก ระหว่างรอลูกค้า เอาละลูกค้ามากันหรือยังอู้มาเยอะแล้ว เฮ้ยอันนี้สเต็กหมูป่า นี่ ในถาดเรามี หนึ่งที่ได้แล้วครับ ไข่ เดี๋ยวไปทำหมูป่า รอ นี่เรียบร้อย เต็มหรือเก็บข้าวโพดก่อน แครอท เฮ้ย <laughs> อุ้ยอันนี้เอาซ่อมยังไงเนี่ยมีไฟไหม้ด้วย เอาน้ำมาลดหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้เป็นไฟ เจ๋งแล้วเจ๋งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไฟไหม้เตาไฟไหม้เตาย่างทำไง ทำไงน้ำลดเหรอ เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวโดนโดนไฟลวกเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันเอาอะไรลดไว้เนี่ยเอาบัวรดน้ำลดได้เปล่าเดี๋ยวตักน้ำให้เตรียมก่อนตักน้ำให้เตรียมก่อน ไฟไหม้ร้านนะไฟไหม้ร้าน เอาเร็วเจ๊งแล้ว แป๊บนึงลูกค้าอย่าเพิ่งมากันเยอะนะ เฮ้ยแล้ว ทำไงอะ เอาไอ้ สเต็กหมูมันก็ เก็บได้แล้ว เอาบัวรดน้ำลดได้เปล่า บัวรดน้ำโอ้โห ไฟลวกเลยเมื่อกี้ โอ้อันตราย <laughs> อันตรายเลยแล้วก็มียาฮิวหรือเปล่า กินแอปเปิ้ล10 ลูกเผาได้ป่ะ โอ้เกือบตายเมื่อกี้ เอาละแล้วไก่ทอดเราก็ออกสักที ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ปลดประจำการซะ <laughs> เดี๋ยวมีคนสั่งนี่วุ่นวายกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้อะไรจะหมด เค้กเหลืออยู่แล้วก็เดี๋ยว ซุปปลาน่าจะใกล้หมดละ ทำซุปปลาเพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปลาไม่พอ หรือเปล่าปลาเหลือ2 <laughs> โอเคทำเพิ่ม2แล้วก็ เราก็ต้องเอาออเดอร์ออก โอเคแครอทมีอยู่เดี๋ยวไปเอาแครอทก่อน นี่ ทำซุปปลาไว้ เฮ้ย อันนี้ขนมปังข้าวบาเล่เหรอ เฮ้ยเมนูใหม่ เดี๋ยวไปดูก่อนมันราคาเท่าไหร่ขนมปัง โอ้โห XP อย่างเยอะ เราจะไล่ XP อย่างเดียวโอเค ขนมปังใช่ไหม น้ำ5ข้าวบาเล่15เหรอ เราต้องไปปลูกหรือเราไปซื้อดิ ข้าวอ่ะ เอาละเรียบร้อย นี่แครอท ไปซุปปลา เราเพิ่มลงไปในเมนูแล้ว ลูกค้ารอเยอะแล้ว ไข่ต้ม2เลยเหรอ ทำของทันไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้วยชามถ้วยชาม ไข่ต้ม อันนี้ หูลูกค้าอย่างด่วนนะฮะ เต็มโต๊ะเลย เก็บแก้วเก็บจาน ไข่ต้มอันนี้ไข่ต้มกับข้าวบาเล่ ข้าวบาเล่ไข่ต้ม เอ้า จานหมด ล้างด่วนเลยเครื่องล้างด่วนเลย ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มทำไม่ทันเนี่ย วันนั้นเขากินเสร็จใช่ไหมนั่น เอาเดี๋ยว ผมไม่ได้เก็บบาเล่โจ๊กบ้านเรา โอ้โหเลยเอาแบบรัวๆตอนนี้ โอเคไข่ต้มได้แล้วอุ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้เอางุ่นเดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน ออเดอร์จะหาย องุ่นอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคมีหนึ่งที่ ไม่มีเกียร์แอปเปิลมาด้วย เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อนนี้ แป๊บนึงลูกค้าอันนี้ซุปปลา โอ้โหเกือบทำไม่ทัน อันนี้ไข่ต้มไข่ต้ม จานชาม จะใส่หยิบมา ไข่ต้มแล้วก็ทำไข่ต้มไว้อีกเลย ต้มน้ำ อันนี้ซุปปลา อุ้ยพังเฮ้ยไฟไหม้ ดับแล้วนะโอเค เดี๋ยวไหม้ร้าน <laughs> ทำไมไฟไหม้บ่อยจังวะ ไม่ทำอะไรเลยอันนี้เอาเป็นซุปปลาแล้วได้แล้ว ไข่ต้มแล้วกันโอเคทำง่ายสุดตอนนี้เลย ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ เมนูหลักเลยครับ นี่แล้วก็อันนี้ขนมปังได้แล้ว อันไหนหมด ไอ้ เค้กบาเล่หมดแล้ว นี่เค้กข้าวบาเล่โอเคปลด ผมมีใครสั่งอันนี้ไข่ต้มได้แล้วครับ รับเลยนี่ก่อน แก้วเบียร์แก้วเบียร์ เบียร์หนึ่งที่ โอเค เอาไปเก็บองุ่นเฉย ไข่ต้มเอาไข่ยังต้มไม่เสร็จลูกค้าแป๊บหนึ่ง เก็บถ้วยก่อน ปับ แป๊บหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ล่ะ โอ้โหจานมันเยอะ เบียร์หนึ่งที่โอเคได้เลยครับ อ้าวของเต็ม <laughs> โอ้โห เบียร์หนึ่งนี่ไข่เฮ้ยไก่มาจากไหนอีก เอาเก็บสิครับรออะไร เอาละโอ้โหเดี๋ยวขอรับคนนี้คนสุดท้ายแล้วกัน อ่ะมาอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวขอรับอีกแล้วกัน เดินอ้อมไปไหนวะเนี่ย โอเค ซุปปลาเอาละคนสุดท้ายแล้ววันนี้ขอปิดร้านเพียงเท่านี้ โอ้ วุ่นวาย <laughs> เดี๋ยวไก่มันเยอะเกินเราไปทำอะไรดิมันไม่มีอะไรจะทำแล้วเนี่ย เอาไปขายแล้วกันมั้ง ตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลจะอัพมา2เลเวล ไปดูก่อนรู้สึกว่ามันจะมีของอัปเกรดมา มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ แครอทเหมือนเดิมแล้วก็ของใช้ เฮ้ยแล้วก็เตาปิ้ง กับหีบขนาดใหญ่ เตาปิ้งแบบใหม่เอาสิ จัดมาแล้วก็หีบ ไม่รู้ไปทำอะไรนะ <laughs> หีบขนาดใหญ่เหรอ เนี่ยถ้ามาวางแผนให้พวกนี้ได้จะดีเลยนี่จะประหยัด พื้นที่มากงั้น เราจะเอาไอ้นี่ออก แล้วก็เดี๋ยว ต้องหาพื้นที่ให้มัน เอาเห็ดกับไก่ไว้นี่แล้วก็วางหีบใหญ่อ่าฮะ นี่ เก็บได้โคตรเยอะ เราจะเก็บทุกอย่างไว้ในนี้ไอเห็ดสีขาวอ่ะไม่รู้ว่าไปทำเมนูอะไรได้เดี๋ยวนะ อันนี้เห็ดไม่มีเมนูเห็ดเลย มีที่เห็ดสีฟ้ากับเห็ดมรกตอ่ะใช้เยอะจัดอันนี้สีฟ้ากับมันฝรั่งแล้วประเด็นคือมันฝรั่งไม่มีนี่สิโอเคมันเยอะจนไม่รู้จะมี ไว้ทำอะไรแล้วก็อันนี้เตา แบบปิ้งย่างแบบใหม่ เอาไว้เตาอบออกหรือเปล่า เตาอบไม่มีที่วางด้วย งั้นเราปิ้งย่างกันข้างนอกแล้วกัน นี่ หลากหลายพื้นที่ มันน่าจะย่างได้ เยอะกว่าเดิมหรือเปล่า หรือมันเพิ่มระดับขึ้นวะเนี่ย <laughs> หรือยังไง โอเคงั้นลอง ย่างดู มันอาจจะเร็วขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่านะ มันใหญ่ขึ้นอ่ะมันน่าจะต้องแบบ ย่างได้เยอะขึ้นสิ มันขยายใหญ่มาทำเพื่ออะไรวะ <laughs> ซื้อนี้ก็น่าจะ ดีกว่าหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีไว้เพื่ออะไร โอเค เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> อาจจะย่างได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ โอเคงั้น เราได้ข้อสรุปแล้ว โอเคครับก็สำหรับ ale and Tale ใน part นี้เดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เรายังมี quest กับพ่อค้าอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ไปคุยแต่ต้องรอใน part หน้าแล้วกันนะว่า quest กับพ่อค้าจะเป็นอะไรต่อเขาจะให้เราไปที่ไหนกันต่อนะครับก็สำหรับใน part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ